สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จอยมาพร้อม Qtus Owl Premium Series New Design สามร้อยหกสิบ Rotation รถเข็นที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยไลฟ์สไตล์ พร้อมสนุกกับทุกกิจกรรม เดินทางไปด้วยกันทุกที่ ดีไซน์โดดเด่นเสริมความหรูหราด้วยเทคนิคเคลือบพิเศษ Vacuum Printing ช่วยยืดอายุการใช้งานทนทานต่อการเกิดสนิม ตัวรถเข็นผลิตด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าอลูมิเนียมทั่วไปถึง สอง เท่า และจุดเด่นของรถเข็นรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่นี่เลย New Design สามร้อยหกสิบ Rotation เบาะสามารถหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา รองรับการใช้งานตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สี่ ขวบเลย ตัวเบาะถักด้วยตะข่าย ทรี ดี ที่ละเอียดที่สุด ทำให้ระบายความร้อนได้ดี อากาศถ่ายเท ช่วยควบคุมอุณหภูมิร่างกายของลูกน้อยขณะนอนหลับ แถมยัง support สรีระเด็กตั้งแต่แรกเกิดได้อย่างปลอดภัย ตัวรถเข็นน้ำหนักเบาพับง่ายเก็บง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ กดเปิดและพับได้เพียง หนึ่ง วินาที ตัวล้อนะคะเป็นระบบ four wheel spring suspension ช่วยในการสมดุลการทรงตัวทุกการขับเคลื่อน และยังดูดซับแรงกระแทกได้ดี ด้วยโช้คอัพ สี่ ล้อ พร้อมสปริง รองรับแรงสั่นสะเทือน ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปลอดภัยด้วยระบบ Double Lock ง่ายๆ แค่ใช้เท้าเหยียบเบรกจุดเดียว หยุดทั้งคัน ตัวพนักพิงสามารถปรับระดับความสูงได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังมาพร้อมคุณสมบัติพิเศษอย่าง Reclining Backrest พนักพิงปรับได้ สาม ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ มีกระเป๋าหลังพนักพิงใส่ของสะดวกหยิบจับง่ายใกล้มือ จะบอกว่ารถเข็นรุ่นนี้ใช้งานสะดวกมากๆ เบาะหมุนง่ายแค่ใช้มือเดียว ปรับเข็นได้ สอง ทิศทาง เพื่อให้เหมาะกับทุกช่วงพัฒนาการของลูกน้อย ขนาดเล็กพกพาสะดวกด้วยน้ำหนักเบาเพียง แปดจุดสอง กิโล พับเก็บง่าย ประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะ ในส่วนของที่พักเท้าก็สามารถปรับระดับได้ตามต้องการ ตะกร้าใส่ของใหญ่จุใจแม่มาก รับน้ำหนักได้ถึง สาม กิโลกรัม เพิ่มความปลอดภัยด้วย Safety Belt เข็มขัดนิรภัย ห้า จุด พร้อม support ที่นุ่มสบาย สามารถปรับให้เข้ากับสรีระลูกน้อยได้ด้วย นอกจากนี้ยังมี Handlebar Premium ด้ามจับและบาร์กันตกวัสดุหนัง พี ยู Premium เย็บด้ายคู่ ออกแบบมาให้โค้งรับกับมือได้พอดี นอกจากนี้นะคะ เขายังมี Canopy ทรี in วัน หลังคาขนาดใหญ่พิเศษช่วยป้องกันแสงแดดได้มากถึง ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวก มี ทรี ดี Zip เปิดปิดง่ายใช้งานสะดวกพร้อมตะข่ายระบายอากาศ ไม่ทำให้ลูกน้อยรู้สึกอึดอัดขณะพักผ่อน และยังสามารถปรับเป็นมุ้งได้ในตัว ช่วงเนี้ยควรใช้มากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าแม่เห่อะมากๆ ใครสนใจรถเข็นแบบเดียวกับแม่จอยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Locking Kids Thailand เลย